อ่ะ
ไม่ไม่นี่หวะ
อ้าว
อ่า แม่ทัพใหญ่
เราก็กินแบบว่าตัวเล็กๆอ่ะอย่าไปกินตัวใหญ่
แม่ทัพใหญ่เมืองชนนะครับเอาทีละสามตัว
ถ้าตัวใหญ่แล้วมันอึดอัด เนี่ยตัวเล็กๆ
เชื่อพี่
โอ้โอ้กินละสามตัวเลยเหรอ
อย่างเงี้ย
ใช่
ทีละสามตัวนะ
มานี่น้องจะทำให้แบบนี้ต้องเอาผักใส่ด้วย
เขา
เอาผักใส่
อ่า
เอาผัก
ด้วย
เขาบอกว่า
ใส่ด้วย
วันเนี้ยเราอะตามรอยยูทูบเบอร์มา
เอา
อ่า
จากสะแตกตะลอนทัวร์
อ่า
ว่า
แล้วเขาก็จะมีเมนูเด็ด ๆ มาให้กับเรา
พิสดารใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่ เราเห็นเขากินแล้วก็น้ำลายไหล
ไหนล่ะช้อนเรา
จนวันเนี้ยเรามาบุกถึงที่เขาได้ทำเมนูนั้นก็คือ
อ่ะ เออ
แม่เป้งคั่ว
เออ
แล้วก็
แล้วก็
ก้อยไข่มดแดงลาบไข่มดแดง
เออ
แต่เมนูที่มันเด็ดสุดที่ทำให้รู้สึกว่า เขาบอกว่า
ต้องสแต็กให้ได้
ไม่กินไม่ได้
ถ้าไม่ได้กิน มาไม่ถึงสะแตก
ต่อไป
นั่นก็คือ
เออ
เหียดจะนาน้อย
เกียรติขาคำ
เอาบอก
เขียดขาคำมันนี่เมนูเรียกไงนะคะ
เหียด
มก
ออม
มก
หมกเกียรติ
มก มกเขียด เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวแม่ทัพแห่งเมืองชนโคบนาว
ครั้งแรก
ก็จะเปิดให้ทานนะคะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
อ้ำ
อ้ามอืม
อาม เป็นไง
สวย
จังสี่บ่
นุ่มลิ้นละมุน
เออ
หัวควบควบ
ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง
ต้องขออีกช้อนไหมต้องขออีกช้อนไหม
เป็นไง
แม่
แซ่บมาก
ฮะ
ถ้าแม่ไม่กินแม่จะมาไม่ถึงอร่อย
อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ พี่น้องปองปายทุกสุดทุกคนครับมื้อนี้พบกับรายการสแต็กตะลอนทั่วครับ เจอกันที่เก่าครับมื้อนี้นะครับตลาดนัดโคกอีโดยนะครับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้
โคกอีโดย
เราเดินตลาดนะครับ มีอาหารการกินเยอะแยะมากมาย มาเบิ่งครับมื้อนี้อาหารป่า
โคกอีโดย
พี่พี่
ฮะ
จักจัน
จะแตกตะลอนทัวร์ค่ะ
เคยเห็นบ่ครับ
น้องเพิ่นถามว่ารายการหยัง
จักรจันทร์จักรจันทร์
แม่เหนียวใส่ข่อยพร้อม
ปาด
เดี๋ยวขอขอเบิ่งใกล้ๆนะค่ะจักรจันทร์
บอก อ่าซูมมาเลยครับซูมมาเลยครับ
ปาดห้อง
อันนี้นี่จักรจันทร์ครับ เคย
ได้ยิน
เบิดนี่
เห็นบ่ครับ
เสียงปะ
เบิดนี่สองร้อย
ปาดเนาะ
ซื้อไปปล่อย อยากเสียงดีคือจักรจันทร์น่ะ
คือว่า คือว่าเห็นปกติเนี่ยได้ยินแต่เสียงอยู่ปลายไม้
จักรจันทร์เสียง
อันนี้คือตัวเป็นๆครับ
อืมเดี๋ยวขอเบิง
บ่มันมีตัวตายเลยตัวเป็นๆเห็นปะเออนี่คือจักรจันทร์
ขอซูมเบิงกัน เห็นบ่ชัดบ่
นี่มันมีไข่มันน้ำเด่นนะกี่เนาะ
โอ้ยหลายหลายหลาย
หน้าใดมีไข่มัน นี่นี่นี่ถุงนี่ร้อยหนึ่ง
อันนี้แมงอีบ่ครับ
จักจัน
จักรจันทร์เบิดได้บ่
เออ อันนี้จีซอน อันนี้จีซอน
โอ้ ครับ
เพราะว่าประเทศไทยภาคอีสานมีสี่จี
จีอะไรมั่ง
อืม จีนูน
จิต
จีอะไรอีก
จีซอน
จีอะไรอีก
จีเหลียด
จีอะไร
จีลอ
จีรอ
4G พอดี อ๋อมีอีก
โอ้ย
จีนูน
อันนี้ครบเลยครับนี่
5G ค่ะจีนูน
อันนี้จีอันนี้จีจีห้า
จีที่ห้าจีนูน
เออ จีโนนครับจีโนน
อืม
โอ้ว่ะหลายอีดีไหมอาแพนเบิงนะครับ
พี่ถ้าไปตำเหมือนปนไหมปนปนจักรจันทร์เด้อนี่แซ่บแสบเด้อผู้ใดบ่เคยกินตำใส่
เนี่ย
อันนี้อันนี้ยังบ่ทันได้เสียชีวิต
บักม่วง
อันนี้คือยังอยู่ครับชีวิตยังอยู่ครบ
ยังมีชีวิตยังอยู่ครบ อันนี้ถุงละร้อย อันนี้ถุงละสองร้อย แต่เพิ่นบอกว่าผู้ใดอยากเสียงดีเกิดศาสนาเอาเอาจักจันไปปล่อยซื้อไปปล่อยในป่าแล้วเพิ่นก็สิจับมาขายใหม่อีกเดียว
ปกติขนาดแรงเดือนห้าเดือนหกนะครับจะได้ยินเสียงอยู่ปลายพูดนะครับปลายต้นไม้พุ่นละแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นลงมาให้เบิ่งเลยครับ
อืม อืม อืม
ตัวเป็นๆเลยครับว่า เอ๊ะเป็นตัวลักษณะใดแบบจักจั่นนี่นะครับ เป็นตัวแบบใดเออตัวใหญ่บ่คือเสียงดังแท้จริงๆแหละครับ
อืม
ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละนะครับแต่ว่าอาหารของคนพื้นบ้านอีสานเนาะครับเขาก็จะเอาไปเอาไปขัวเอาไปตำป่นจังซี่นะครับ
อืม
หรือบางคนกินดิบนะกินดิบนะครับแซ่บเพื่อนเคยกินครับแต่ถ้าเป็นเด็กหน่อยเคยกินอยู่
อืม
อ่ะไปเบิ้งครับ ไปเบิ้งพูดครับมาบิวตี้
โอเค ตัด
บด
โอเค ไป
จีจักรแตนครับโมนจีนุ่น
อืม
ครับ อันนี้ซิมได้อยู่บ่ครับ
ไป
ที่แบบเดี๋ยวเก็บจ่ายเงินที่หลัง
ซิมได้ คือนี่คือร้านอาหาร เอ้ยบ่แม่นร้านอาหาร
คือหยัง
ตลาดนัดโคกีโดย
เดี๋ยวพี่กิน
นึกว่าบ่มีเนาะโคอีโดยมีจริงๆนะ
โคกอีโดยมีดีแล้วค่ะ อันนี้บ่หันแต่ที่
เออ
จักรจัน
เสียงห้องแอบแอบจักรจัน
อันนี้คือ
อ่ะ เออ
ตั๊กแตน
เอาซิไม่เบิ่งนะจ้ะ
แซ่บครับ
เออหือจังซี่
อืม มัน
มัน
อันนี้
มันมันกลมกลม
อ่า
อันนี้ จีนูน
จีนูน เป็นยังไงค่ะ บอกนะ
มันแบบนัวสุดยอด
อันนี้เบิ้งขอซิมอันนี้นะ
พี่พี่พี่
จักรจันทร์ครับจักรจันทร์
ซิมทุกอย่าง เดี๋ยวเข้าไปแพนใกล้
พี่
เออ เออเฮ้ย
ๆอืม
แม่เบอร์เบิ้งนี่ครับ อันนี้คืออย่างหูจังวะ
ไอพี่อันนาขาขาเลย
เขียดครับ
อืม
น้องนั่งทางขา
น้องนางทางขา
เออ
อืมเมื่อ
ไอ้น้องนางทางขา ตอนนี้น้องนางทางพุง
อ่า
<laughs> ฝั่งนี้
เออ
อ่าทีนี้ อันนี้คืออ่าจักรจันทร์นะครับจักรจันทร์ที่ว่าเสียงอยู่ใกล้ๆเมืองอยู่ทั้งต้นไม้ครับ
อ่า
กินแซ่บคือกัน
อ่า อันใดแซ่บก็กัน
จักรจันทร์ก็แซ่บ
อืม
บ้านนี้น้องนางทางขา
อ่า
เอาเขาเป็นตัวเลย
ชนกัน
กินเป็นโตป้าดกินเบิดโต
แซ่บปะ
อือหือ
อืม แซ่บ
แซ่บนี่ซิมแล้วซื้อบ่นั่น
เชื่อ
พี่
แซ่บสิบซื้อ
เอาตะกะแตน เอาจีจีซ่อนเอา
อ่าเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งใกล้ๆกัน
อันเนี้ย
เอาร่วมจีทั้งหมดเลย
เอา เอาเนี่ย เอาตะกะแตน
อันนี้
เอาตะกะแตน เอาจีซ่อน
อันนี้ตั๊กแตน
เอาอย่างละหรือว่าเอา
จีซ่อน เอาร่วมกันร้อยหนึ่ง
ป้าดแต่แซ่บของคนอยู่เด้เนาะ
ไอ้กระจันแล้ว
เอ็ดเป็นสอง
นี่ดักแด้
ก็จีนุ่น
อืมนักแด้
อืม
ดักแด้นะคะ ดักแด้
อันนี้
อันนี้กี
อันนี้จีซอน
อันนี้จีซอน
อันกีซอน
จีซอน
เอาเขียน
อืม
เอ็ดเป็นสองถุง
ฮะ
เอ็ดเป็นหาสิบบาทสองถุง
อันนี้แบบว่า
จ้ะ
อันนี้เพิ่นเพิ่น mix mix ให้เด้อพ่อค่ะ
ครับ อ่าร่วมร่วมครับร่วมมิตร
เบิดเบิดถุงนี่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ห้าสิบบาท
เบิ่งนะค่ะ นี่เบิดถุงนี่ห้าสิบบาท
ครับ
กินกินจนวิ่นค่ะ เอาสองถุงให้อร่อยหนึ่งเพราะว่าสแต็กออนทั่วต้องกินให้มันครบเนาะค่ะ
อืม
อันนี้
เมื่อนี้ก็ทำการโปรโมททำ
อันนี้
อันนี้
อยากมาเด้อค่ะ ตลาดอีหยังก็ค่ะ
ตลาดเป็นคนโค
อ่ะ
ตลาด
ตลาดชุมชนโคกอีโดยนะคะ
โคกอีโดย
ของแปลกสแต็กเพียบค่ะ
เออ
อืม
วันนี้พบกับรายการครับ สแต็กตะลอนทั่ว กินครับ สแต็กมันมีของให้ซิมหลาย
อืม อืมแซ่บแซ่บ
เออ อันนี้กินได้เลยนี่
กินได้เลยเนี่ย
บัดอันนี้ตัวเอียงก็เอาไหมเอาไหม
อันนี้
จีนูน
อันนี้จีนูน
นี่ผักแมง
นะคะ
จีนูน
หรือยัง
เอาแล้ว นี่เด้สองถุง
นี่ นี่นี่นี่เอานี่นี่
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนางทางขาถอยหน่อย
นี่นี่นี่ นั่งน้องทางค่ะ
เออน้องนางทางขา
อันนี้น้องนางทางขา
นี่นี่ไทย
ไปยืนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นอื
อันนี้เอาไหมนี่กีเนี่ย กีตอนกีนูนอื้อหือมีมาสุกีเลยบัด
ม
มีสุกี้นี่เด้เอาแล้วปนกันนี่เด้
อืม
พี่เบิ้งแหน่
โอ้ ไม่เคยกินนะ
หนูเพิ่งคิดพ่อลูกสาว
เอาอย่าบัง
นักกินกะหลายเมื่อนี้นะกินหลายได้เต็มไม้เต็มมือ
ครับ
เมื่อนี้อยุโคกอีโดยแต่ว่าสิซื้อแล้วสิไปเฮ็ดนอนโรงแรมว่าสั่นโรงแรมมาลินีจะไปสแต็กกันที่นั่นเย็นนี้
อยู่ มาในนี่สังขะ
นอนนอนโรงแรมแต่กินไข่มดแดง เบิ้งโหลด
อ่า
เขาบอกว่านอนระดับห้าดาว แต่กินไข่มดแดง ไข่มดแดงยิ่งสูงกว่าห้าดาวอีก สิบดาว สิบดาวกินของสูง
แล้วเจอกันครับแล้วเจอกันที่มานีสังขะสุรินทร์นะครับ ทีมงานสแต็กตรอนทัวร์พร้อมแล้วครับ ไปกินกันครับ ตักครับ ตักครับ
สุกแล้วสุกแล้ว
เปิดน่ากินครับ สุกแล้ว
อีแหวงอีแหวง
มกเขียดมกเขียด
อืม
จะแสบครับ
มามามาครับ
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟได้มากของดี
เฮ้ยมาฉันเป็น FC ของสแต็กสแต็กเนี่ย
เปิด โอ้โห สุดยอดป่ะ
โอ้ยวันนี้ วันนี้ฉันเป็น FC ของ
อ่ะอ่ะถ่ายถ่ายอัด
วะ
โอ้ย
เลยอ่ะ
วันนี้ วันนี้โค้ชใหญ่ครับวันนี้
มาตามยูทูบเบอร์มา
แม่ทัพใหญ่
มาตามยูทูบเบอร์เขาบอกว่าสะแตกมันจะอะไรแซ่บๆนี่นี่นี่โอ้ยนี่นี่โอ้ยไม่เคยกินเลยเนี่ย
เออ แม่ทัพใหญ่ โอ้ย คือเนาะ
แชร์ตลอด
อันนี้มันคือ
อันนี้คืออะไรครับ
มันคืออะไรคะ ถามตัวก่อน
ที่นุ่น
จีนุ่น
กินดูกินดูโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ข้าวเหนียว
แม่ทัพมากินแม่เป้งครับวันนี้
ใช่ให้รู้แซ่บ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 
อันอันนี้ อันนี้แม่เป้ง
confirm confirm
มีคนจะคุยด้วย ฮะ
อันนี้หมกเขียดครับ ขาคำ
โอ้ย
ถ้ามาอีสานมันต้องกินอย่างนี้
แต่ไม่ไม่เขียดเขียดอะไม่ไม่นี่หว่า
อ่ะ
อ้าว
เออ
อ่า แม่ทัพใหญ่
เราก็กินแบบว่าตัวเล็กๆอ่ะอย่าไปกินตัวใหญ่
แม่ทัพใหญ่เมืองชนนะครับเอาทีละสามตัว
ถ้าตัวใหญ่แล้วมันจะ เนี่ยตัวเล็กๆ
เชื่อพี่
โอ้โอ้กินละสามตัวเลยเหรอ
อย่างเงี้ย
ทีละสามตัวนะ
ใช่
มานี่น้องจะทำให้แบบนี้ต้องเอาผักใส่ด้วย
เขา
เอาผักใส่
อ่า
เอาผัก
ด้วย
เขาบอกว่า
ใส่ด้วย
วันเนี้ยเราอะตามรอยยูทูบเบอร์มา
เอา
อ่า
จากสะแตกตะลอนทัวร์
อ่า
ว่า
แล้วเขาก็จะมีเมนูเด็ด ๆ มาให้กับเรา
พิสดารใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่ เราเห็นเขากินแล้วก็น้ำลายไหล
ไหนล่ะช้อนเรา
จนวันเนี้ยเรามาบุกถึงที่เขาได้ทำเมนูนั้นก็คือ
อ่ะ เออ
แม่แป้งคั่ว
เออ
แล้วก็
แล้วก็
ก้อยไข่มดแดงลาบไข่มดแดง
เออ
แต่เมนูที่มันเด็ดสุดที่ทำให้รู้สึกว่า เขาบอกว่า
ต้องสแต็กให้ได้
ไม่กินไม่ได้
ถ้าไม่ได้กิน มาไม่ถึงสะแตก
ต่อไป
นั่นก็คือ
เออ
เหียดจะนาน้อย
เขียดขาคำ
เอาบอก
เขียดขาคำมันนี้เมนูเรียกไงล่ะคะ
เหียด
ออม
มก
หมกเขียด
มก มกเขียด เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวแม่ทัพแห่งเมืองชนโคบนาว
ครั้งแรก
ก็จะเปิดให้ทานนะคะ
หนึ
หนึ่ง
หนึ่ง
่ง
สอง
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 สาม
อ้าม
อ้า ว
อืม
เป็นไง จึงสี่บ่
นุ่มลิ้นละมุน
เออ
หัวควบควบ
ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง
ต้องขออีกช้อนไหมต้องขออีกช้อนไหม
เป็นไง
แม่
แซ่บมาก
ฮะ
ถ้าแม่ไม่กินแม่จะมาไม่ถึงอะไร
มาน้องมาเร็ว
คือ
เพิ่นเที่ยห้องอันนี้เด้อ
ไม่กินไหมนี่ กินเป็นไหมนี่
มันกินไปมาเคลียร์ห้องอันนี้อยู่ช่วยกันเป็นแอด
เขียดเขียดเขียด
อ๋อเป็น
มินค่ะ
จากที่เมื่อจากที่เมื่อกี้เนี้ยอยู่ที่ประมาณสามสี่ตัว
แอดมิน
แต่ตอนเนี้ยเต็มช้อน
เออ โอ้โห
เอามาให้ญาติเนี่ยให้ญาติเนี่ย
แสดงว่าติดใจ
เอ้ย
นี่เห็นไหมนี่ สั่งมาสองจานไม่
ติดใจติดใจมันตายยังเขียนแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้นาวนี่ตัวขนาดนี้ใส่เข้าไป
อันนี้ ก้อยไข่มดแดงค่ะ อาหารชั้นสูง
อืม
ต้องปีนขึ้นไปกินทั้งต้นไม้บ่แมนลากลงมากินในน้ำบ่แมนกินในซ้อนนี่แหละค่ะ
เอ้ย
บันนี้บันนี้มุกเขียดก่อน นี่แหละสิ่งที่เราคอย สิ่งที่เราคอย
แอบแอบเขียดจะนะ
ทานมาก ซื้อ ตอนตอนซื้อซื้อที่แรกซื้อถุงหนึ่งย่านบ่อิ่มย่านหูยากกินย่านบ่พอซื้อเพิ่มอีกถุงหนึ่งก็เลยได้เสียดเกียดสองชนิด คือเกียดขาค้ำกับเกียดจะหน้า
เออ
หลังจากมกแล้วมันก็สิตายยังเขียด
อืม
นอนตาย
นอนตายยังเขียดนี่แหละเขาตายยังเขียด
ใส่ใส่มึงดู เอ้ยตาย
บัดนี้
นอนตาย
เขียดดี
อันนี้ตายแบบเซ็กซี่ด้วยนี่
บัดนี้อึ้งสิกินเขียดเนี่ยบัดนี้
ฮะ
กินเขียด
อึ้งสิกินเขียด
เบิ้ง เบิ้ง
อึ้งกินเขียด มาเบิ่งสภาพเอา อึ้งกินเขียดมันจะกินยังไงมาเบิ่งเอาข้าวเหนียวก็มีแล้วพร้อมแล้วเอา
อ้าม
อ
เออื
ม
โอ้ย
เอาเดี๋ยวมา
เอ้ย